สำหรับเราอะข้อดีของการเรียนออนไลน์ก็คือทำให้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะเดินทางจากที่ทำงานเนี่ยไปมหาวิทยาลัยแม้ว่าแบบจะเลิกดึกอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเดินทางกลับบ้านเพราะว่าเราอะเรียนอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเลิกเรียนแล้วแล้วก็พักผ่อนได้เลยคือบางทีก็คือเรียนบนที่นอนไปเลยอะ
อ่ะนั่นได้
เราอะอุตส่าห์ตั้งใจเรียนทั้งที่แบบการเรียนออนไลน์อะมันโฟกัสให้จดจ่อได้ยากมากเลยอะแต่ครอบครัวเข้าใจว่าเรานั่งเล่นอยู่บ้านไปวันๆ
เวลาที่เราเริ่มท้ออะค่ะเราก็จะถามตัวเองเสมอเลยว่าเราอะอยากจะให้เราในอนาคตอะสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้อยู่ไหม
Happy Voice Club
กำลังใจจากคนกันเอง
ใครเจอเรื่องนี้เหมือนกัน
ฉันแล้วหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy Voice Club Sharing นะคะ พวกเราก็จะมาพูดถึงหัวข้อการเรียนออนไลน์จนเพลียใจกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้สึกเพลียใจกับการเรียนออนไลน์และก็กำลังฟังอยู่ พวกเราก็เช่นกันค่ะ วันนี้นะ พวกเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ และวิธีการในการเติมไฟในการเรียนออนไลน์ของแต่ละคน เพราะเราเชื่อว่าคงต้องเรียนกันไปอีกนาน วันนี้นะคะ คนที่จะมาจอยกับพวกเราก็จะมีเชอรี่ค่ะ
พลอยค่ะ
มะขามค่ะ
พี่ดิวครับ
ซึ่งพี่ดิวเป็นรุ่นพี่ที่จบมานานแล้วใช่ไหมคะไม่แน่ใจว่าพี่ดิวแบบยังจำบรรยากาศช่วงนั้นอยู่ได้หรือเปล่า
โดนแซวแล้วจริงๆบรรยากาศในช่วงที่เรียนอยู่ก็เป็นเรียนห้องเรียนธรรมดาเลยทุกวันเข้าห้องเรียนนะครับเลยไม่รู้ถึงบรรยากาศการเรียนออนไลน์เท่าไหร่
ว้าย ไม่ทันการเรียนออนไลน์สินะคะ
อืม เสียใจเลยเสียใจเลย
แซวเล่นนะคะหยอกหยอกทีนี้อ่ะพอวันนี้เราจะมาแชร์กันเรื่องเรียนออนไลน์อ่ะก่อนอื่นเลยอยากจะรู้ว่าแบบแต่ละคนอ่ะกำลังเรียนอะไรกันอยู่บ้างอะค่ะ
อืม
มาเริ่มต้นที่เชอก่อนก็ได้ค่ะ ในส่วนของเชอ เชอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่เรียนออนไลน์มา2ปีแล้ว เริ่มตั้งแต่เชออยู่ปี2 จนตอนนี้เรียนจบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการสอบเก็บคะแนนก็ออนไลน์ 100% หมดเลย
อืม
ให้ความรู้สึกคล้ายกับว่าเรากำลังเรียนพิเศษออนไลน์อยู่ตลอดเวลาเลย เหมือนไม่ได้เรียนมหาลัย แม้อาจารย์จะตัดเกรดเราเหมือนเดิมก็ตาม ในส่วนของพี่ๆเรียนออนไลน์กันยังไงบ้าง
อืม
ส่วนของขามเองนะคะเป็นการเรียนออนไลน์ภาคค่ำค่ะเนื่องจากตอนนี้เรียนปริญญาโทไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะความรู้สึกเดียวกับน้องเชอเลยค่ะที่เรียนออนไลน์เกือบ2ปีแล้วตั้งแต่เพิ่งเริ่มเรียนปโทใหม่ๆจนตอนนี้เหลืออีก1เทอมก็จะจบปโทแล้วค่ะ
ของพลอยนะคะก็จะไม่เครียดเท่ากับ2คนนะคะแต่ว่าเป็นการเรียนแบบที่ค่อนข้างจะหาทำนิดนึงนะคะนั่นก็คือการที่เราไปหาเรียนภาษาที่3ค่ะตอนนี้พลอยก็กำลังเรียนภาษาเกาหลีออนไลน์อยู่ค่ะแล้วก็ที่เลือกที่จะเรียนภาษาเกาหลีนะคะก็เริ่มต้นมาจากความชอบส่วนตัวเนาะเวลาที่เราว่างๆเราก็จะชอบดูพวกซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างนี้พอเราเริ่มดูเยอะขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่านอกจากอ่านซับไตเติลแล้วอ่ะเราก็อยากที่จะฟังภาษาเกาหลีออกจริงๆบ้างอะค่ะประกอบกับช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ไปเจอกับคอร์สเรียนภาษาแบบออนไลน์ที่มีความน่าสนใจด้วยตอนนี้ก็เรียนมาได้เกือบ1ปีแล้วค่ะ
อืม ส่วนพี่ดิวเองเนี่ยจริงๆก็จบมา5ปีแล้วเนอะแต่ตอนเนี้ยเวลาไถ Twitter อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นกระแสในโซเชียลมีเดียเยอะมากเลยนะครับว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันมีปัญหาเนอะมันเดิน disrupt ต่างๆนานามากมายเลยจริงๆวันเนี้ยความตั้งใจเนี่ยก็อยากจะเข้ามาฟังน้องๆแต่ละคนนะครับได้แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์กันด้วยอะครับ
ได้เลยค่ะจริงๆแล้วอะค่ะพอสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะเนาะมันปรับให้การเรียนต่างๆมาอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์แบบ100%อะในเคสของตัวพลอยเองอะถือว่ามันเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันทำให้เรารู้เลยว่าอินเทอร์เน็ตอะมันสามารถทำให้เราอะเรียนจากที่ไหนก็ได้แล้วคนสอนเนี่ยก็สามารถที่จะสอนจากที่ไหนก็ได้เหมือนกัน
อืม
แล้วมันก็มีความยืดหยุ่นสูงมากค่ะเพราะว่าตอนนี้ตัวพลอยเองก็เรียนภาษาเกาหลีจากคุณครูที่เป็นคนเกาหลีจริงๆแล้วก็ทุกวีก็คือคลาสซูมส่งตรงมาจากเกาหลีใต้เลยซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ปกติอะค่ะเราก็คงไม่ได้เรียนกับเจ้าของภาษาง่ายขนาดนี้เนาะหรือว่าถ้าเกิดมีอะมันอาจจะต้องแพงกว่านี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับพลอยเลยที่เห็นได้ชัดๆมีอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะก็คือพอเป็นออนไลน์แล้วอะค่ะเราก็ไม่เขินที่จะพูดคุยกับอาจารย์ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดจะต้องให้ยกมือถามในห้องตอนเรียนปกติอะค่ะมันก็จะรู้สึกเขินๆนิดนึงแล้วก็สุดท้ายก็จะเลือกปล่อยผ่านไปเลยไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจแต่พอเป็นออนไลน์แล้วอะพอเรารู้สึกสงสัยปุ๊บเราก็สามารถที่จะถามได้เลย
อืมสำหรับเชออะข้อดีในการเรียนออนไลน์อันดับแรกเลยอะคือเชออะได้กลับไปอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวเนื่องจากเชออะเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ปะแล้วต้องห่างจากบ้านมาไกลอะมาเรียนถึงกรุงเทพช่วงปีหนึ่งปีสองคือได้กลับบ้านน้อยมากได้กลับเฉพาะปิดเทอม รู้สึกแบบห่างๆกับครอบครัวเลยอะแต่พอกลับมาเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะจึงทำให้ได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันมากขึ้นแล้วข้อดีต่อมาคือเชอรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์มันทำให้เรามีเวลามากขึ้น
อืมอืม
ก่อนหน้านี้อะเรารู้สึกว่าเราอะเสียเวลากับการเดินทางการเตรียมตัวนอกบ้านค่อนข้างมากแต่พอเราเรียนออนไลน์อะเรียน9:30ก็สามารถแบบตื่น9:30มาเรียนได้เลยอะไม่ต้องมาตื่นเช้าเพราะต้องแบบเผื่อเวลาเดินทางจึงทำให้แบบเชอรู้สึกว่าเชอมีเวลาในการได้ทำสิ่งใหม่ๆได้ทำงานอดิเรกที่แบบอยากทำมากขึ้น
อืม
แบบเชิญนี่แบบเราชอบเลยอะสำหรับเราอะข้อดีของการเรียนออนไลน์ก็คือทำให้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะเดินทางจากที่ทำงานเนี่ยไปมหาวิทยาลัยซึ่งโดยปกติแล้วอะในแต่ละเทอมก็จะมีการเรียนออนไลน์ในวันธรรมดา 2-3 วันเลยบวกกับวันเสาร์อาทิตย์อีกพอไม่ต้องเดินทางก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่เหนื่อยได้มีเวลาพักผ่อนก่อนที่จะเริ่มเรียนได้กินข้าวกับครอบครัวก่อนแม้ว่าแบบจะเลิกดึกอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเดินทางกลับบ้านเพราะว่าเราอะเรียนอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเลิกเรียนแล้วแล้วก็พักผ่อนได้เลย
จริงเลิกเรียนแล้วก็นอน <laughs> นอนได้เลย
ใช่ คือบางทีก็คือเรียนบนที่นอนไปเลยอะ
อ่ะนั่นได้ จากที่ได้ฟังมาเนี่ยกลายเป็นว่าการเรียนออนไลน์ของน้องๆทั้ง3คนเนี่ยกลับเป็นเรื่องดีซะอีกนะมันช่างต่างกับใน Twitter ที่พี่ไปเจอมาเหลือเกินจริงๆแล้วก็เลยอยากรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วน้องๆ3คนเนี่ยไม่ได้เจอปัญหากับการเรียนออนไลน์เลยใช่ไหมนะ
อืมจริงๆแล้วจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้อะพี่เพราะว่าปัญหาที่เชอเจอเลยก็มี
อืม
ก็คือพอเรียนไปนานๆอะเราก็อยู่แต่บ้านนั่งหน้าจอคอมจึงทำให้คนในครอบครัวมักจะเข้าใจกันไปกันเองอะว่าแบบเราอะว่างมากเขาก็จะบ่นเราอยู่บ่อยๆว่าเอออยู่บ้านไม่ทำอะไรพอเรานั่งเรียนก็หาว่าเรานั่งเล่นคอม แต่ก็พอเข้าใจได้อยู่อะว่าแบบเพราะเราอะทั้งเรียนแล้วก็บันเทิงอยู่ในคอมเครื่องเดียวกันจึงทำให้คนในครอบครัวเข้าใจผิดได้แต่มันก็รู้สึกแบบน้อยใจอะเราอะอุตส่าห์ตั้งใจเรียนทั้งที่แบบการเรียนออนไลน์อะมันโฟกัสให้จดจ่อได้ยากมากเลยอะแต่ครอบครัวเข้าใจว่าเรานั่งเล่นอยู่บ้านไปวันๆแล้วก็การเรียนออนไลน์อะมันฝืนตัวเองอะค่อนข้างยากอะถ้าไม่แบบตั้งใจแน่วแน่จริงๆเพราะว่ามันเรียนตอนไหนก็ได้ถึงบางคาบอะจะเรียน
อืม อืม
real time ก็ตามแต่เพื่อนๆอะอัดไว้หรือครูอะอัดคลิปมาโพสต์ให้อีกครั้งอะจึงทำให้ง่ายที่จะเหลวไหลทำตามใจหรือทำตามความขี้เกียจของเราอะอืม
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าขามคือแบบอารมณ์เดียวกับเชอเลยเพราะว่าในบางคาบอะก็มีนะที่แบบขามนั่งเรียนไปได้ครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มแบบทำตามใจตัวเองและหยิบโทรศัพท์มาแบบเล่น
อืม
Facebook บ้าง IG
อืม
ตอบไลน์บ้างยิ่งวันไหนที่แบบเราเผลอไผลอยู่บนโลกออนไลน์ไปนานๆจนแบบไม่ได้โฟกัสอาจารย์เลยอ่ะมันก็มาลำบากตอนสอบเพราะว่าต้องมานั่งไล่ดูวิดีโอย้อนหลัง แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งอะค่ะมองว่าการเรียนในวิชาที่มันเป็นแบบวิชาต้องปฏิบัติอย่างเช่นการออกไปสัมภาษณ์หรือว่าแบบทำแบบสอบถามอะไรอย่างเงี้ยพอมาเรียนออนไลน์แบบในช่วงโควิดแบบนี้ก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะออกไปปฏิบัติได้จริงๆขำก็รู้สึกว่ามันเป็นการเสียโอกาสตรงนั้นไปอะ
จริงของพลอยก็บวกหนึ่งกับของทั้งของเชอแล้วก็ของมะขามเลยค่ะเพราะว่า ไอ้เรื่องปัญหาการไม่โฟกัสอะเนาะพลอยก็แบบเป็นเหมือนกันเพราะว่ามันมีบางช่วงอะค่ะที่อาจารย์เขาก็จะเน้นทวนซ้ำๆให้กับเพื่อนที่ยังไม่ได้เนาะแล้วจังหวะนั้นที่เราเป็นคนที่แบบเออได้แล้วแล้วเราเบื่อเราก็จะหยิบโทรศัพท์อะขึ้นมาเล่นตลอดเลยแล้วก็ แต่สิ่งที่หนักกว่านั้นค่ะเป็นปัญหานะคะที่คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเจอเหมือนกันก็คือเรื่องการบ้านค่ะอาจารย์อาจจะแบบ เห็นในโซเชียลแหละเนาะว่ามีคนบ่นว่าแบบอุ๊ยยิ่งเรียนออนไลน์แล้วอะ การบ้านอะมันก็ยิ่งเยอะขึ้นด้วยเพราะเขาคิดว่าเรียนออนไลน์แล้วมันว่างๆอะเออซึ่งเราก็เป็นเหมือนกันถึงแม้ว่าเราอ่ะจะเรียนแค่สัปดาห์ละครั้งนะแต่ว่าการบ้านเยอะมากแล้วพวกศัพท์ต่างๆอ่ะก็จะต้องท่องแล้วไหนจะต้องเตรียมตัวฝึกภาษาอีกเพื่อให้ได้สื่อสารกับครูในคาบอย่างไม่ติดขัดอะค่ะบางทีอะบางช่วงอะที่เราทำงานมาหนักๆอะแล้วก็มาเจอกับการบ้านเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็มีความคิดที่ว่าแบบเอ้ยแล้วเราจะมาเรียนเพิ่มให้ตัวเองลำบากอีกทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆพอฟังแต่ละคนแล้วอะครับก็มาคิดย้อนถึงตัวพี่เองเลยว่าถึงแม้จะเรียนจบมา5ปีใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ยังมีการทำงานแล้วก็การทำงานในตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำงานอยู่ก็จะต้องปรับเป็นการ work from home ซึ่งพอมาเป็นการ work from home เนี่ยเจ้านายก็อาจจะอยากเจอหน้าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะจัดประชุมถี่มากนะครับบางวันเนี่ยก็จะประชุมแล้วประชุมอีกแล้วก็มาเริ่มงานเนี่ยก็ตอนเย็นย่ำค่ำมืดอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็เลยรู้สึกแบบมาฟังน้องๆแล้วเฮ้ยเราก็มีแนวร่วมเหมือนกันไม่ใช่แค่วัยทำงานเนาะแต่น้องๆที่เรียนเนี่ยก็กำลังประสบปัญหาที่หนักหน่วงอยู่เช่นเดียวกันแต่ก็เลยอยากจะถามว่า เวลาที่น้องๆเจอปัญหาหรือแบบบางทีมันอาจจะเหนื่อยใจน้องๆมีวิธีพาตัวแล้วก็พาใจให้กลับมาเรียนกันได้ยังไงบ้างเอ่ยอยากถามเชอก่อนเลย
อืมได้เลยค่ะ สำหรับเชออะวิธีที่จะดึงตัวเองคือเชออะทั้งแปะ Post-it นั่งโต๊ะคอมและทุกครั้งที่ขี้เกียจอะจะนึกถึงคำนี้เสมอคือคำว่า laboremus คำนี้ค่ะเป็นภาษาละตินแปลว่ามาเริ่มงานกันเถอะซึ่งมาจากบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่จากวารสารสู่ความสุขเดือนกรกฎาคมปี 2564 ที่อาจารย์อิเคดะได้สนทนากับดร.ทอยบีและถามถึงเคล็ดลับในการเขียนหนังสืออย่างกระตือรือร้นของท่านและดร.ทอยบีก็บอกว่าเขามีคติประจำใจคือ Laboremus และกล่าวอีกว่าสิ่งสำคัญคือแค่เริ่มทำงานครับถ้าคุณรอจนกว่าจะอยากทำงานคุณจะไม่มีวันทำอะไรได้สำเร็จ ซึ่งพอเชออ่านประโยคนี้คือกระแทกใจเชออย่างมากเลยทำให้ทุกครั้งที่เรารู้สึกขี้เกียจเราก็จะบอกตัวเองว่า Laboremus ถ้ารอให้เราหายขี้เกียจคงไม่ได้ทำแน่ๆเลยแล้วตัดใจไปนั่งหน้าโต๊ะคอมทำงานพอทำไปได้สักพักความรู้สึกขี้เกียจเหล่านั้นก็จะค่อยๆหายไปแล้วก็ทำให้มันเสร็จจนได้
อืม อืมเชอช่วยสะกดคำว่า laboremus ให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะภาษา
เดี๋ยวพี่จะจดตามโอเค
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะพี่ตัว Laboremus นะคะ L A B O R E M U S ค่ะ
อืมขอบคุณมากเลยครับแล้วขามล่ะ
คิดว่าพี่ดิวคงจะเอาไปแปะบนโต๊ะทำงานแน่ๆใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเขียน Post-it เหมือนเชอเลยแล้วเดี๋ยวแปะหน้าคอมเลยอยากฟังของขามหน่อย
ตัวขำเองนะคะก็จะชอบอ่านประโยคของบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจมาเติมกำลังใจให้ตัวเองค่ะรวมถึงอ่านคำชี้นำของดร.ไดซาคุ อิเคดะประธานสมาคมโซคาสากลค่ะซึ่งคำชี้นำที่เป็นแรงผลักดันให้ขามเนี่ยกลับมาสู้กับการเรียนใหม่ก็คือมาจากหนังสือวารสารสู่ความสุขเดือนสิงหาคม 2561 ดร.ไดซาคุ อิเคดะกล่าวว่าการไปให้ถึงเป้าหมายมีเพียงก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวอย่างทรหดอดทนเท่านั้นแน่นอนว่าคงมีช่วงเวลาที่ไม่เห็นผลประจักษ์ชัดแต่ด้วยความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องเมื่อไปถึงจุดหนึ่งหนทางข้างหน้าจะเปิดกว้างในบัดดลเหมือนเวลาที่ไปถึงยอดเขาก็จะเห็นภาพกว้างไกลทันที ระหว่างนี้ที่จะไปให้ถึงจุดนั้นคือช่วงเวลาที่ต้องอดทน พออ่านคำชี้นำนี้ค่ะ ก็ทำให้ขามากลับมาสู้กับการเรียนเพื่อที่อยากจะเห็นยอดเขานั้นไวๆเลยนะคะ
อืมค่ะ
อืม น่าสนใจมากเลยครับ พลอยล่ะ
ของพลอยนะคะจริงๆเวลาที่เรารู้สึกท้อหรือว่าขี้เกียจอะค่ะเราก็จะบอกตัวเองเสมอว่าไอสิ่งที่เราเลือกเรียนเนี่ยเราเลือกที่จะเรียนด้วยตัวเองนะไม่มีใครมาบังคับเรานะแล้วเวลาที่เราเริ่มท้ออะค่ะเราก็จะถามตัวเองเสมอเลยว่า
อืม
เราอะอยากจะให้เราในอนาคตอะสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้อยู่ไหมเช่นแบบของพลอยก็เรื่องภาษาเกาหลีใช่ไหมคะอยากให้พลอยในอนาคตสื่อสารภาษาเกาหลีได้อยู่ไหมถ้าคำตอบที่เราตอบตัวเองคือใช่อะค่ะสุดท้ายคือเราก็ต้องฮึบอะค่ะกลับมาตั้งใจให้มากๆในวันนี้ถึงแม้ตอนนี้มันจะยากมันจะหนักเนี่ยเราก็จะต้องทำอะค่ะจริงๆเรื่องนี้ก็จะใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะยิ่งเป็นเรื่องภาษาอะค่ะบางทีอะทุกคนเคยเป็นกันบ้างไหมว่าแบบเราอะจะหงุดหงิดเวลาที่เราอะสามารถท่องศัพท์ได้เยอะนะแต่พอที่จะต้องสื่อสารเป็นประโยคจริงๆอะค่ะมันยากมากเนาะ
อืม อืม
อืมเข้าใจเลยค่ะเหมือนเชออะทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็เชอเรียนภาษาที่สามเพิ่มก็คือภาษาจีนอะแล้วภาษาจีนก็จะมีแบบทั่วคำศัพท์ตัวอักษรที่แบบต้องจดจำเยอะมากเลยอะเหมือนพี่พลอยพูดเลยก็คือเราท่องศัพท์ได้เยอะจริงอะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะดึงมาใช้ได้จริงๆอะอืม
อืมอืม อืม โอ้
เลยรู้สึกว่าเข้าใจพี่พลอยมากๆเลยค่ะ
จริงค่ะแบบมันยากมากจริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เป็นแบบที่ทั้งสองคนบอกอะค่ะว่าสิ่งสำคัญอะก็คือความพยายามนั่นเองส่วนตัวพลอยอะค่ะได้แรงบันดาลใจมาจากในหนังสือบทสนทนายุวชนเล่มที่1ในหน้า158ที่ดร.ไดซาคุอิเคดะได้พูดคุยกับล่ามถึงแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาของเขาที่ว่าเรื่องของการศึกษาภาษาต่างประเทศจะต้องใช้ความพยายามอย่างสม่ำเสมอทำต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าที่พอดีพอถึงจุดหนึ่งคุณจะก้าวผ่านไปข้างหน้าได้โดยไม่คาดคิดคุณจะต้องทรหดอดทนเพียรพยายามอย่างเต็มที่จนกว่าจะถึงจุดนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นเหมือนกับตอนที่เด็กทารกพูดเป็นคำได้ในทันทีทันใดหลังจากที่เปล่งเสียงอ้อแออย่างเดียวมาหลายเดือนคุณต้องตัดสินใจก่อนว่าคุณทำได้แล้วค่อยๆท้าทายตนเองไปทีละขั้นทีละขั้นแล้วเชื่อให้มากๆว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันเนี่ยไม่มีทางที่สูญเปล่าได้อย่างแน่นอนค่ะ
อืม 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 จริงๆแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าในฐานะของคนที่ไม่ได้เรียนเนาะพี่ก็คงจะไม่ได้เข้าใจถึงหัวอกของน้องๆทุกๆคน100%หรอกว่าการเรียนเนี่ย ยิ่งในช่วงออนไลน์มันต้องประสบพบเจออะไรบ้าง นะครับแต่ว่าพอได้ฟังคำชี้นำของดร.ไดซาคุ อิเคดะที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยพูดออกมา ก็รู้สึกได้เลยว่า ตัวเองครับต้องกลับมาทบทวนแล้วแหละว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่รวมถึงเป้าหมายอะครับว่าจะเดินหน้าท้าทายยังไงนะครับแล้วก็อย่างที่น้องๆได้บอกมานะครับว่าถ้าเราคิดว่า มันยังใช่อยู่ใช่ไหมเราก็จะต้องเดินหน้าแล้วก็ท้าทายให้ ถึงที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งก็มีความตั้งใจใหม่เหมือนกันว่าจะเดินหน้าท้าทายนะครับแล้วก็ลงมือกระทำไปพร้อมๆกับน้องๆทั้ง3คนนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากเลยที่วันนี้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนอะจริงๆก็มาส่งเสริมกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ตัวพี่เองนะครับก็อยากจะเป็น ตัวแทนนะครับในฐานะ คนแก่แล้วกันเนอะอยากจะให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนด้วยว่าน้องๆทุกคนในตอนเนี้ยสุดยอดมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ดิวก็จากที่ทุกคนได้ฟังกันไปนะคะ
จ้า
ก็เราก็เชื่อว่าทุกคนคงได้เห็นข้อดีและข้อเสียของการเรียนออนไลน์บ้างแล้ว และบางคนก็ได้เจอปัญหาเดียวกับพวกเรา หัวอกเดียวกันในการเรียนออนไลน์ แล้วก็วิธีในการจุดไฟในการเรียนที่พวกเราได้พูดกันไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นวิธีส่วนตัวของพวกเราเองที่เราเอามาแชร์กัน สำหรับใครที่ฟังแล้วคิดว่ามันดีก็นำไปปรับใช้กันนะคะ แต่เราคิดว่าแต่ละคนก็มีวิธีที่จะทำให้มีความสุขในการเรียนออนไลน์แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ลองหาวิธีที่เข้ากับตัวเองมากที่สุดนะคะ
Happy Voice Podcast Awakening Your Heart เสียงแห่งความสุข ปลุกกำลังใจ